สวัสดีครับสำหรับ สวัสดีครับสำหรับชนะวันนี้จะมา stickman นะครับ อุ้ย มันมาครับ เจ๊มาจะไม่ขอช้าครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ
เอิญ ถ้าในเกมของไอ้คู่นี้เดี๋ยวทะเลาะกันเนี่ยแบบเนี้ยไม่ชอบให้เล่นเลยเนี่ย
ไททันครับ เฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเออเกมยาวอ่อนมากเลยอ่ะเออ อุ้ยเหี้ยอุ้ย
ยังไงยังไงมีไงเห็นไหม เห็นไหมเอิญต้องเล่นเลยนะ
อ้าตุงฉัน ไปยังกระซากศพ ฉันจำแกได้ไอ้ไททันอ้วน แกต้องโดน พลังเท้า ท่านครับ เฮ้เฮ้ เฮ้ย มันภาพไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ยนี่หลบเลยท่านนะครับ โอ้ไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ยอีบ้า เฮ้ยอี อุ้ย yes What the fuck ไอ้พวกไททันปริต แกต้องตาย
เอิญบอกว่าอย่าด่า อย่าด่าตบเพี้ยเลย
พระขาเฮ้ย เนี่ยเป็นไง ไททันตายอย่างอนาถ เฮ้ยอยู่ตรงมือด้วย ไม่ใช่เหรอ อุ้ยเชี่ย คลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้ครับ